ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ โครงการครับ ขยายพื้นที่ อ่าหมองนี้ครับหมองจุดเช็คอินกินกาแฟหมองนี้ครับมันยังแคบอยู่ว่าซั่นครับ เอ่อก็เลยขยายครับ เอ่อสนับสนุนโดยจอบ้านสวนครับ ขยายพื้นที่ หมองเช็คอินกินกาแฟ ขยายออกไปอีกจักจักหน่อย ว่าเสาจักสามสิบรถ จะขยายออกไปได้ ฮอดประมาณวัง สิบเมตรจะถึงบ่ เอา ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ รถดินนะครับเป็นดินก็เพิ่งเอามาได้ นี่ขั้นที่ห้าครับ พี่น้อง กระเจ้าเก่าเหรอครับนี่ใช้บริการของเสียโต้งครับเจ้าเก่า <laughs> ขั้นที่เจ็ดนี่ <laughs> ขั้นที่เจ็ด
ไปอยู่ หัวได้รถไฟ
ติดลมติดลมติดลม
เออถอยเลยไปถอยเลย
กี่ดินอยากเปียกจังไหม
บอกว่าถอยโยกถอยมาก
ตัวยาวๆขึ้นได้บ่ได้บ่ไม่ยาวๆ อ๋อโอ้ไปได้เลย
ไล่
<laughs> หลอดหลอด
หินมันออกเบิดแล้วนะ
<laughs> โอ้ก็เลยถ่ายตอนมันติดไว้ได้เนี่ย <laughs> ออกได้ <laughs> โอ
ต้องดีกว่าแล้วมันถึงนี้แล้ว
้ ออกได้ออกได้
ใช่
เอาดินเปียกมากเว้ย <laughs> ดินเปียกดินเปียกออกได้อยู่ อันนี้ ขั้นที่สิบพี่น้อง ขั้นที่สิบ ติดลมมังหันขั้นหนึ่ง โอ้ประมาณขั้นที่เก้าว่าผิดขั้นที่เก้าขั้นที่เก้า อันนี้ขั้นที่เก้า ติดลมอีกเนาะ อ่า ขยายพื้นที่ออกไปอีกจักหน่อย อยากหม้องนี้อยากแคบจักหน่อย